ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงอยู่บ้านน้องพุทโธครับท่านผู้ชม ยินข่าวว่าไอ้แดงได้เลขสามตัวมาแล้วครับไอ้แดงกุมารทองของน้องพุทโธครับกุมารทองไปบุกกองสลากไปเอาเลขอยู่กองสลากเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดที่แล้วนี่ไอ้แดงก็ไปเอามาครับวันที่สิบหกเมษายนได้เลขมาห้าแปดกับเขาเต็มเครื่องครับถูกตรงๆเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไอ้แดงไปบุกกองสลาก เอาเลขสองโตสามโตมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม แต่เป็นว่าเพิ่นฝ่าฟันอุปสรรคหลายอย่างแห้งครับท่านผู้ชม ไปเอากับหัวหน้ากองสลากเลยครับ ไปเอาไปเอากับผู้คุ้มผู้คุ้มกองสลากนะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นว่าเพิ่นซื้อท่านขุน ท่านขุนมาสั่นครับท่านผู้ชมเป็นผู้คุ้มใหญ่อยู่ในหันครับ ไอ้แดงเกือบเอาชีวิตบ่รอดครับเกือบถูกจับขังคุกว่าสั่นครับท่านผู้ชมเนาะ ก็มาเบิ่งเลขสามโตวงวดวันที่สองพฤษภาคมกับน้องพุทโธกันเลยครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับท่านผู้ชม ไปรับชมรับฟังกับน้องพุทโธกันเลยครับ สวัสดีครับน้องพุทโธสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องพุทโธสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เว้าสู่บ่าวแอมเราทงครับ เอฟ ซี ฟังในปากกาอันไอ้แดงไปเอาเลขมาล่ะที่บ่
ครับ มันไอแดงมันบอกว่ามันฟันอุปสรรคหลายอย่างแห้งฝ่าด่านหลายอย่างนำ
ฮะ บ่
เกือบเอาชีวิตบ่รอดว่ะ
หัว ฟาดานอิหยังคือสิหลายหลายด่านแท้เนาะน้องพุทโธ
มันบอกไอแดงมันบอกว่าเกือบโดนขาทิ่ม
ไผสิฆ่าทิ่ม
เออทหารอยู่แถวหั่นละ มันจะไปเอาเลขสามตัวครับ มันกะเจอทหารใหญ่จะจับตัวมันไปฆ่าถิ่มครับ
ทหารอยู่กองสลากนั่นบ่
ครับ
หัว
ไอแดงมันบอกว่า มันหนาย่างมันจะย่างไปเอาเลขสามตัวแต่
ครับ
แต่ คนกัจับมันได้ก่อนผู้คุมอะครับ
อืมมี
ทหารจับมันได้
มีผู้คุมอีก
ครับ แล้วก็มีท่านขุนนำครับ
โอ้ ท่านขุนนี่เป็นไผบักล่ะ
หัวหน้าใหญ่ครับ
หัวมีหัวหน้าใหญ่อีกซะตัวนี้กองสลาก <laughs> โอ้
ครับหัวหน้าใหญ่
หัวหน้าใหญ่ชื่อชื่อท่านขุนบ่บักล่ะ
ครับหัวหน้าใหญ่เป็นคนสั่งการครับ
บ่
สั่งไปขาถิ่มเลยครับ
สั่งไอ้แดงนั่นบ่ฆ่าฆ่าไอ้แดงทิ่มนั่นน่ะ
ครับ ครับไอ้แดงมันก็บอกว่าใจเย็นๆใจเย็นๆ
<laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ครับ
ครับ
ไอ้แดงมันก็บอกว่ามีของดีมาให้พิสูจน์
ฮะ
ไอ้แดงมันบอกว่ามีของดีมาให้พิสูจน์แต่ต้องปล่อยตัวมันไป
บ่
ครับ
ครับจั่งใดอีก
ไอ้แดงมันก็บอกว่ามันก็ยื่นน้ำแดงมาให้ครับ
ยื่นน้ำแดงให้ไผบักล่ะ
ยื่นน้ำแดงให้ท่านขุนครับ
บ่
ครับ
อืม ยื่นน้ำแดงให้ท่านขุนมันห่อไปนำบ่
ครับไอ้แดงมันก็บอกว่าของนี่หายากแฮงครับ
อิหยังหายาก
น้ำแดงอะครับ
น้ำแดงนี่บ่โอ้
ครับ
ครับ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  จั่งใดอีกบัดนี้
ไอ้แดงมันบอกว่าของน้ำแดงนี่หายากแฮงบ่ได้มาง่ายๆนอกจากจะบอกเลขคนถือครับ
บ่โอ้ครับครับโอ้ย
ครับ
ก็รู้จักเว้าเนาะไอ้แดงกุมารทองนี่ก็เลย
ครับ
จั่งใดอีกบักล่ะ
ไอ้แดงมันก็ยื่นให้กินขวดหนึ่งครับ
อืม
แล้วท่านขุนก็กินเข้าไปครับ
ครับ
ท่านขุนก็บอกว่าแซ่บแซ่บ
โอ้ครับครับครับ
ท่านขุนก็บอกว่าเอามาอีกขวดครับ
ขอนำไอ้แดงนั่นบ่
ครับ
อืมครับครับ
ท่านขุนก็เอาไปแบ่งทหารกินครับ
ครับผม
แบ่งทหารกินเสร็จ แล้วไอ้แดงก็บอกว่าขอเลขสามตัวเนี่ยว่าท่านได้เลยครับ
ครับ
ไอ้พูดว่า หือว่าให้รักกันขุนหรอกทันทีครับ
อืมครับครับ
ไอ้แดง
ท่านขุนว่าบ่ให้
ครับ
ครับ
บัดนี้ ไอ้แดงก็ถามว่าจะว่าให้อีหลีบ่ไอ้ขุนก็บอกว่าเออจะจับไปขาทิ้งเลยครับ
อืม ฮ้วย จับไอ้แดงอะนะ
ครับ
ตาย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 
แต่ ไอ้ไอ้แดงก็บอกว่าแดงอยู่ในกระเป๋ามันเอากินบ่
อืม
ท่านขุนก็บอกว่าขาทิ้งแล้วก็ขโมยเอากระไดตัว
โอ้ <laughs> ขาถีบขาป่นเอาน้ำแดงเลยโอ้
ครับ
เนาะมีแต่แนวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะจั่งใดอีกบักล่ะ
ไอ้แดงก็บอกว่ามันเกิดไว้ชีวิตมันแล้วก็ให้เลขสามตัวก็มันมันจะเอาแดงให้กินมือครับ
โอ้สิเอาน้ำแดงมาให้กินทุกมื้อ
ครับ
อืมๆๆๆเอาเบิ่งบาดนี้แนวใดอีกบาด
มันคุ้นกะคึกครับ
ครับ
มันก็บอกว่าขันเอาแดงให้กินทุกมื้อก็อิ่มทุกมื้อมันกากินก็ได้กินแค่มื้อเดียวมันคุ้นก็บอกว่าตกลงครับ
อืม โอ้ตกลงครับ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 
มันคุ้นก็บอกว่าสัญญาอย่าลอยหนีเลยมันคุ้นว่าครับ
ครับครับผม
หาที่นี่มันคุ้นกะปล่อยให้มันไปเบิ่งเลขครับ
ครับผม
แล้วสลากกินแบ่งรัฐบาลให้เลขนะครับ
ครับ
เลขที่ได้มาครับ
ครับตัวไหนครับบักหล่า
เลขที่ได้มาก็ เขาก็บอกว่า รัฐบาลกะ เอ่อหมุนๆนะครับ
ครับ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 
แล้วก็ยิบยิบลูกฟุตบอลหน่อยขึ้นมาครับ
อืม
แล้วก็เลขที่ออกแปดหกสองครับ
แปดหกสอง
ครับ
เลขสามตัวแปดหกสองแปดหกสองเด้อครับมันจำได้แน่นอนตัว
มันบอกกันเนียนอนครับ
อืม
แล้วไอ้แดงก็บอกว่าขากลับ ขากลับไปหาป้าป๋ามันจะเจอผีครับ
ครับ
ผีผีมันก็บอกว่ามันจะขยับมันจะขาถิ่มขันว่าให้เลขมาครับ
แนวไหนเนี่ย
กะคือไอ้แดงกำลังจะกลับไปหา
มาหาบัก
มาหา
น้องพุทโธนี่บ่
มาครับมาหาผมครับ
ครับผม
แล้วมันก็เจอผีลัดทางครับ
เจอผีลัดทางอีก
ครับมันเขาไปหาทหารอะไรมันอยากโดนขาถิ่มครับ
โอ
มั้นก็เลยเห็นไอ้แดงเขาได้มันก็เลยจะลัดเอาเอาเลขก็เป็นแรงครับ
โอ้ โอ้ยมันสิมาโจร <laughs> ผีก็สิมาอั่นขอเลขนำไอ้แดงอีกวะ
ครับ ครับผีมา
มาลัดทาง
มาขอเลขครับ
อืมแต่เพิ่นเข้าบ่ได้เนาะ
ครับแต่เป็นเขาอะไรครับ
ครับครับครับ
เพราะว่ามีน้ำแดงครับ
บ่มีน้ำแดงไปแลกโอ้เก่งเนาะบาดนี้จั่งใดอีกผีว่าจั่งใดบาด
ครับ อันนี้วิ่งก็ขอตัวเลขน้ำไอ้แดงครับไอ้แดงบอกว่าจะให้บ่น้อครับ
อืม
ไอ้แดงบอกว่าให้ก็ให้
โอ้มันบ่มันบ่แพงเนาะ
ครับมันบ่แพงครับมันเป็น มันเป็นกุมารทองสาย สายบุญครับ
อืมโอ้ไอ้แดงเป็นกุมารทองสายบุญ
ครับ
อืมครับครับครับสาธุสาธุสาธุ สร้างบารมีเนาะ
ครับ
ครับผม
มันก็เลยให้เลขไปครับแปดหกสองครับ
บอกผีม่วนมาทาสะรอสะแลอยู่หน้ากองสลากอีก
ครับ ครับไผผีผีที่ได้ยินกะแห่มาเลยครับ
บอก
ครับเรียนมาเลยครับ
โอ
ก็บอกว่าข้อเลขขอเลขครับ
อืม คือสร้างว่าแต่เนาะ
ไอ้แรงก็บอกว่าเอาสมุดมาจดเอา
หึ ไอ้แดงว่าบ่
แล้ว ครับแล้วพี่ก็เลยไปเอาสมุดอยู่เฮียนเจ้าของมาจดเอาครับ
อืม อืมครับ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 
แล้วมันก็ป้อนให้ทีละคนจดเอาทีละคน
อืมทีละตนทีละตัว
แต่มันก็จับไปนำอยู่ครับ
ฮะ
แต่แดงก็จับเลขไปนำอยู่ให้คนแนมมึงเอาครับ
โอ้ให้คนแนมมึงเอาให้ผีม่วนน่ะแนมมึงเอา
ครับมันหยาดมันหยาดเอาไว้หนีบ่ได้เลขครับ
มันย้านเออมันก็ย้านลืมตัวเลขคือกันเนาะ
ครับ
อืมครับครับครับ
หามันหายครับ
อืม ท่านขุนเพิ่นได้กินน้ำแดงเพิ่นก็ให้เลขเลยบ่
ครับหายเลขได้ครับ
โอ้ท่านขุนนี่ผู้คุมติบ่บักล่ะ
ครับผู้คุมใหญ่ครับ
ผู้คุมใหญ่เลย
ครับหัวหน้าใหญ่ครับ
หัวหน้าใหญ่โอ้
แต่แต่ยังมีใหญ่กว่านี้เลยครับ
บ่
ครับ
เพิ่นชื่ออิหยังล่ะบักล่ะรู้บ่
ยังบ่ทราบชื่อครับ
บ่
เพราะเพราะเพิ่นเพราะเพิ่นเป็นสลากกินแบ่งหลายโตแฮงครับ
โอ้ครับครับโอ้หลายตัวเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
มีผู้คุมหลายคือว่าล่ะเนาะครับเนาะเป็นเจ้าที่เจ้าทางคุ้มกองสลาก
ครับ พูดแล้ว
ก็ย้อนพวกผีบริษัทก็ไปหาเลขบ่ได้จักเทื่อมีแต่มาตั๋วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
อันนี้ไอ้แดงมันเข้าไปถึงมันบ่
เราไปถึงครับ
อืม
ไอ้แดงก็กลับมาหาบักหลาครับ
ครับครับ
นี่ก็บอกว่าเกียบตายเกียบตายครับ
เกือบตาย <laughs> โอ้เกือบตายเกือบตายบ่าวแอมเราทงก็ได้ซื้อน้ำแดงมาให้ ไอ้แดงมีซื้อของมาฝากเล็กๆน้อยๆมาฝากน้องพุทโธเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นน้ำใจจากบ่าวแอมเราทงครับเนาะสิได้ตัวเลขสามตัว ตัวไหนก็บักหลาตัวเลขสามตัวตัวไหนก็
แปดหกสองครับ
แปดหกสองแปดหกสอง
ครับแต่เลขสองตัวก็เจ็ดสองครับ
เลขเกี่ยวก้อนนั่นบ่โอ้ครับ
ครับ แต่เลขสองตัวกะกลับกันนำก็ได้ครับ
อืม
เจ็ดสองสองเจ็ดนะครับ
โอ้ครับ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 โอ้ตลาดหลายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอบคุณขอบคุณน้องพุทโธหลายๆเนาะครับท่านผู้ชมเนาะโอ้ เดี๋ยวว่าแอมเราตรงกับสิจดตัวเลขใส่กระดาษไว้ให้แคปหน้าจอครับท่านผู้ชม ขอบคุณน้องพุทโธหลายๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนะไม่เด้อครับเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิให้เบิ่งตัวเลขครับ ครับผมท่านผู้ชม ตัวเลขของน้องพุทโธครับไอ้แดงไปเอาเลขสามตัวจากกองสลากครับ แปดหกสองแปดหกสอง เลขสองตัวกับเจ็ดสองเจ็ดสองครับ ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับปัญหามีโชคมีลาภกับน้องพุทโธเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับท่านผู้ชม ก็แคปหน้าจอไว้เด้อครับเนาะ ปัญหามีโชคใหญ่ครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับเจอกันคลิปหน้าให้มีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองครับสวัสดีครับ